สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำไฟฉุกเฉินโซล่าเซลล์รุ่น 1,500 วัตต์ เรามาดูกันว่าแสงจะสว่างขนาดไหนนะครับ นี่เลยตัวนี้เลยนะครับ แถมสายชาร์จ Type C ไปให้ด้วยนะครับ USB นะ มาดูแสงกันนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของเขานะครับ เป็นหลอดไฟ LED นะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ นี่แผงโซล่าเซลล์ใหญ่ๆเลยนะครับ ด้านหลังนะฮะ ปุ่มกดจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ กลับด้านเลยนะครับ อึ๊บ นี่กลับด้านเลยนะครับ กลับด้านแล้วเราก็มาดูปุ่มกดกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ปุ่มกดจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีแถบแสดงสถานะแบตนี้เป็นช่องเสียบ USB นะครับ ชาร์จ Type C นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ USB ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ว้าว เรามาดูแสงกันว่าเขาจะให้แสงสว่างขนาดไหนนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ เป็นแสงขาวนะครับ โอ้โห ขาวจ้าอะไรนะครับ สว่างจ้าเลยนะครับ กดอีกทีนึง เป็นแสง warm white นะครับ อีกทีนึง เป็นแสง cool white นะครับ สว่างจ้านะครับ อีกทีนึง เป็นแสง cool white หรี่ลงนะครับ แสงหนึ่ง โอ้โห ไฟฉุกเฉินนะครับ โซล่าเซลล์นะครับ ค่าไฟ0บาทนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากครับ รุ่นนี้ราคาถูกมาก แนะนำเลยครับ กดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ